ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม แล้วก็ Samsung Galaxy A เจ็ดสอง นะครับสองตัวนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับ ตัวที่ผมถืออยู่ซ้ายมือเป็น Awesome Mint นะครับ แล้วก็ตัวขวามือเป็น Awesome Blue นะครับ เป็นสีของ Galaxy A เจ็ดสาม และก็ Galaxy A เจ็ดสอง นะครับ วันนี้ผมจะมาดูว่าสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาจาก Galaxy A เจ็ดสอง ตัวเก่านะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มาดูขนาดหน้าจอนะครับ ทั้ง สอง ตัวขนาดหน้าจอเท่ากันนะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะฮะแล้วก็ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ ตัวนี้เป็น Infinity O ทั้งคู่นะครับ Refresh Rate ตัวนี้ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับตัว เอ เจ็ดสาม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ถูกใจคอเกมที่สามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลนะครับ ซี พี ยู สอง ตัวแตกต่างกันนะครับ เอ เจ็ดสาม นะครับ ตัวนี้มากับ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับ ส่วนตัว Galaxy A เจ็ดสอง มากับ Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ ขนาดและน้ำหนักนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ รูปทรงก็จะเป็นแบบเดียวกัน วัสดุก็ใกล้เคียงกันนะครับ ตัวด้านบนก็เป็นถาดใส่ซิมนะครับ แล้วก็ตัว เอ เจ็ดสอง ยังมีแจ็ค สามจุดห้า อยู่นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวเท่ากันนะครับ ส่วนตัว Galaxy เอ เจ็ดสอง นะครับ มากับตัว Macro ห้า ล้านนะครับ เลนส์ Ultra Wide นะครับ สิบสอง ล้าน แล้วก็เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้าน แล้วก็เลนส์ telephoto อีก แปด ล้านนะครับ ส่วนตัวนะครับกล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับ Ultra Wide สิบสอง ล้าน Macro ห้า ล้าน แล้วก็กล้อง depth อีก ห้า ล้านนะครับ มาดูกันที่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับสายที่เล่นเกมนะครับ มีฟังก์ชันพวก Game Booster นะครับ ระบบความปลอดภัยสแกนนิ้วใต้จอนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเปรียบเทียบคร่าวๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ